แบบนี้ที่มาที่ไปที่เห็นอยู่เนี่ยนะเสียนะ
อืม
ไม่ได้ว่า มันจะเป็นสภาพแบบนี้นะผมบอกไว้ก่อน
อืม อืม
ป่ารกชัดจริงๆรกจริงๆนะตรงนี้นะ
โหวันนี้พี่น้องมาเยี่ยมสวนเสี่ยชูนะโอ้โหแน่นอนเลย
ครับ
โอ้โหนี่นี่นี่
ก็
กำลังดูเออเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี
วันนี้
ขอบคุณเสีย
แวะมาหาเพื่อนหน่อย <laughs> ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนาน
ใหญ่ เสียใหญ่มาหาวันนี้
โอ้โหแน่นอนเว้ย กี่ต้นเนี่ย
ทั้งหมดนี่250ต้น เนี่ย
ไม่มันหลุดละงวเขาเรียกอะไรเม็ดฮะ
อันนี้ฝรั่ง กิมจูนะ
คิมโจ
ครับอันนี้สายพันธุ์ไส้แดงจะเป็นแบบนี้
ที่ไอ อ๋อ
นี่กำลังจะเอามาต่อยอดมันก็จะปลูกไว้เนี่ยอันนี้คือจะเอามาแต่ง
โอ้โห มะกรูดนี่กำลังปีหน้านี่โอเคเลยเนี่ย
ใช่ครับเนี่ย
อันนี้มะเขือนี่ได้ผลได้เก็บขายแล้ว
เก็บขายแล้วมะเขือนี่เก็บขายทุกวัน เนี่ยดูดิ ของนู้นปลูกแซมกันเลยหมดเต็มไปหมดเนี่ย
โอ้
ปลูกแซมมะเขือนี่นะ
โอ้ วันนี้ ขออนุญาตมาชมสวนเสียเขาโอ้โหแน่นอนโอ้ตามแซมนี่อีก
นี่คือมะเขือนี่คือเก็บขาย วันเว้นวัน ลูกค้าไม่พอจำหน่าย
โอ้โหแน่นอนเว้ย
ไม่พอขายจริงๆเสียฝรั่งก็เหมือนกันที่ไม่พอ ขายง่ายมากเพราะว่าหนึ่งผมทำปลอดสารพิษเนาะ
อินซี
อินทรีย์
เออ
นี่ขายง่ายมากแล้วลูกค้าผมคือ
อ่า
เขาจองไว้หมดแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ย ผมไม่พอขายด้วยซ้ำจริง
แน่นอนเว้ย
อย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยเสียนี่
เออ
คือก่อนที่ผมจะมาตรงเนี้ย
อืม
มันเป็นป่ารกชัฏที่ ทุกคนมาเห็นแล้วเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะมันจะเป็นสวนไปได้ยังไง ผมไม่มีอะไรเลยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยมีจอบมีเสียมมีที่ตัด
โอ้โหแน่นอนเว้ยเท่าไหร่นะ 400ต้น
เครื่องตัดหญ้าแค่นั้นเอง เนี่ย 300อ่ะตีไป300 ต้นนะ
โอ้โห นี่สองชุดที่สองใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
ชุดไหนแล้วเนี่ยตั้งแต่เป็นลูกมาเนี่ย
3-4 ชุดแล้ว
โอ้เหรอ
เออ
โอ้โหแน่นอนเว้ย
<laughs> มันมีคือมันที่เนี่ยมันจะออกผลผลิตทั้งปี
อ๋อน้ำเราพอว่ากันเถอะ
ใช่ครับนี่ก็อยู่ที่การดูแลของเรา
อืม
นะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยห่อเนี่ยยังดูดิแป๊บเดียวเนี่ยสภาพ
อืม อันนี้ต้องห่อเลยเนี่ย
ห่อแล้วห่อแล้วก็ผมไม่ได้ห่อ3 วันแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อแล้วเราขึ้นอย่างนี้เราเอาถุงห่อเลย
ใช่ครับว่ามันก็ห่อเนี่ยแบบนี้แหละ จริงๆแล้วผมก็จะมีพวก โฟม
อืม
สวมอีกทีหนึ่ง แต่ช่วงนี้มันหน้าฝนก็มันไม่แดดเท่าไหร่ก็โอเคก็ใช้แบบถุงแบบนี้ได้
โอ้แน่นอนเว้ย
นะครับ
เป็นไปได้นะโอ้คนเรานี่แน่นอนวะ
ทุกอย่างผมลงแรงหมดนะครับ ไม่มีใครมาช่วยนะเสียผมบอกไว้หน่อยการเดินน้ำเดินนู่นนี่นั่นอะไรทุกอย่างผมบริหารจัดการผมเองหมดคนเดียวผมลุยมาเนี่ยที่เห็นอยู่สภาพแบบนี้
นี่ก็ แน่นอนยกนิ้วให้เลย
นะ ครับ
ใจล้วนๆนะเนี่ย
ถ้าใจไม่รักอย่าคิดจะทำผมบอกได้เลย
ไม่ โอ้ยเป็นผมแล้ว
<laughs> ถ้าใจไม่รักนะ
โอ้โหแน่นอนจริงๆเลย
อย่าคิดจะทำ เนี่ยแล้วดกดกมากเลยเสียดู
อ่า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 
ลูกคือผมจะไม่ได้เอาไว้ทุกลูกนะ
อืม
ผมก็จะถ้ามันออก
ไอ้ที่
ผมก็จะเด็ดออก
ลูกที่ดูดีว่ามันจะโอเคอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ถึงแม้มันดูดีสวยแต่ถ้ามันแบบเกิดแบบ
ถ้ามันเยอะจัดเลยยังไง
ผมก็ต้องเอาออกลูกเพราะว่า เพื่อที่จะมันให้ลูกมัน เจริญเติบโตได้ดีถ้ามันเยอะไปแล้วมันก็จะลูกไม่ใหญ่นะ
โอ้โหแน่นอนเว้ยแน่นอนจริงๆเลย
ผม เนี่ย ก็ถึงบอกว่าไปไหนไม่ได้ก็อยู่
เออ โอ้โหร้ายจริงๆเว้ย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไหนมาสวนแล้วเอาให้กินลูกเอาให้กินลูกก่อน เอาไปให้ใหญ่
อืม
เขาจองให้หมดแล้วที่เห็นเนี่ย
คือมันเป็นฝรั่งอินทรีย์นะพี่น้องเพราะเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยเป็นอินทรีย์จริงๆเลย
ครับ มีปุ๋ยขี้ไก่ไหมว่าไม่ใช่ขี้ไก่ขี้วัวแล้วก็
ขี้ไก่ แล้วจะเป็นยากับพวกไอ
ไอเศษวัสดุน้ำหมักทั้งหลายแหล่ที่หมัก
อ๋อใช้น้ำหมัก
เศษยงเศษหญ้าที่เห็นสภาพเนี่ยที่ผมมาถมไว้เนี่ย
หมักทั้งนั้น
คือต้องผ่านกรรมวิธีอย่างที่เราเห็นคือต้นเปือที่ว่าเต็มอยู่นั่นน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือผมเอาตัดแล้วเอามาหมักเสร็จแล้วถึงมันกลายเป็นนี่นะเสียมันไม่ใช่ว่าจะเอาตัดเสร็จแล้วเอามาใส่ได้เลยนะ
โอ้โห เออ
คือมันก็มี
โอ้โหแน่นอนแน่นอน
เทคนิคอยู่
นี่คือสวนฝรั่งกิมจูหนองจอกนะฮะ อยู่สายสังฆสันติสุขเนาะ
ใช่ใช่ครับ 16
เอ อ
ของข้าทั้งที่สุด16
เออ16ฮะสังฆสันติสุข16
หลังหมู่บ้านเท้าเนี่ย
หลังหมู่บ้านทาว มี คนเดียวที่มีมูลมุมานะทำจริงๆแล้วโอ้โหแน่นอน โอ้จะประมาณนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บไป ก็ประมาณกำลังดี
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาไปฝากเขาเนี่ย
เก็บไปฝากเขา
เออสักลูกสองลูกพอเขาได้ชิมแค่นั้นเนี่ย
ไม่เก็บเยอะไม่ได้ฝากเยอะไม่ได้ เดี๋ยวไม่คิดถึงกัน
<laughs> เออ
เข้าใจไห
โอ้ได้ได้เข้าใจเข้าใจ
ม ต้องเอาให้สัก
โอ้โหแน่นอนอันนี้หมู่บ้านอะไรเสียฝั่งเนี้ย
บุรพันธ์
อ๋อบุรพันธ์เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อวันพรุ่งนี้ผมจะมาที่นี่อยู่นี่ เพราะไอ้ร้านมันมีร้านหนึ่งที่ว่าหาเขาอยู่ โอ้โห
ตรงไหนตรงข้างในเนี่ย
แน่นอนจริงๆเลย เห็นแล้วภูมิใจแทนปะ
โอ้ย
อื้อหื อ
มันไม่ใช่ง่ายเลยเสียผมบอกตรง
เออโอ้สุดยอดป่ะ อื้อหือ
แต่ก็ทำได้นะ
อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เพราะเราคิดว่าเราเหนื่อยเราก็พัก
แล้วทีนี้ เราพูดถึงว่า รายรับเราล่ะเป็นไง รายรับเราเป็นไง
ผมว่า
โอเคไหม
ดีนะ
ดีใช่ไหม
ผมขายอยู่ที่โลละ50 ยืนพื้นเลย
งวด สมมติว่าชุดหนึ่งเราโละเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ชุดหนึ่งเนี่ยนะ
เออ
นู่นนี่นั่นอ่ะ ผมว่า กำไรเนี่ย หากนู่นนี่นั่นเนี่ยผมได้อยู่ได้อยู่แต่ผมไม่บอกยอดหรอกแต่ผมได้อยู่นะ
เข้าใจเข้าใจแต่ละสามหลักอยู่ไอ้
ได้ คืออยู่ได้สบาย
หลักหลัก อยู่ได้สบายโอเคโอเค
ครับผมว่าอยู่ได้สบายถ้าไม่มีหนี้สินไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรนะ
หลัก
คือเราอยู่ได้สบายเลย
หลักเขาเรียกว่าอะไร
ครับผม
หกหลัก
ขายได้
หลักแสนหลักหมื่นหลักหมื่นหลักแสน
อยู่หลักหมื่นนี่คือได้เลย
เออ ได้เลย
ครับหมื่น
อ๋อ
คือแต่ละงวดนะ
เออโอเคเข้าใจเข้าใจ
ครับแต่ละงวดแต่ละ
งวดหนึ่งแล้วก็ประมาณสามหรือสี่
เดือน2 เดือน
2 เดือนก็60 วัน
ใช่2 เดือนที่เราห่อแล้วเนี่ยหลังจากเราห่อแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยประมาณ
มันก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึง
ก็ใหญ่ครับก็ใหญ่นี่อันนี้ก็คือว่าอันนี้ก็คือได้แล้วเนี่ยแบบเนี้ย
ใหญ่กว่านี้ ได้แล้วเหรออ๋ออ๋อเออเออ
ได้แล้วครับผมรูปแบบเนี้ยนะ มันจะมีลูกใหญ่กว่านี้อีกประมาณ2 ลูกโล3 ลูกโลก็มี
อ๋ออ๋อ
3 ลูกโลก็มีแต่ก็แล้วแต่ว่าไอ้แต่ละต้นมันก็ไม่เหมือนกันนะ
อ๋ออ๋อ อืมอืม
ครับ
โอ้โหแน่นอนนะ
โดยรวมแล้วผมว่า คือหนึ่ง ที่ผมบอกว่าคือต้นทุนเรา
อืม
ไม่ น้อยมาก
อืม
คืออย่างที่ผมบอกคือเราทำวัสดุ
เหลือใช้อะไรพวกอะไรอะไรที่
ใช่ครับคือธรรมชาติของเราที่มีอยู่เนี่ย
เอามารีไซเคิลมีอะไรที่ทำได้
วัตถุดิบทั้งหมดที่อยู่ในที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย
เออ
คือเอามา
บริหารการจัดการอยู่ตรงนี้แหละเออ
ใช่ครับอยู่ในนี้หมด กลายเป็นปุ๋ยการเป็นดินท
เออี่ดูพี่น้องนี่เขาหมักทั้งหมดเลยนี่
ดี นะ ครับ
นี่ดูนี่
ดินเนี่ย ทำไมถึงบอกว่าหญ้าผมต้องตัดนี่
โอ้นี่เขาหมักนี่เลย
ต่อไปมันก็จะกลายเป็นมันก็เป็นปุ๋ยเนาะ
นน เออ
เนี่ยเป็นปุ๋ยทุกอย่างจะเป็นปุ๋ยหมดเลยครับเนี่ยหญ้าที่ตัดไว้เนี่ยมันก็จะหมักหมม
คน มีหลักการวะ
สามารถเดินตีนเปล่าได้สบายเลยพื้นที่ตรงนี้นุ่ม
เออ
นุ่ม ครับ
พื้นที่เดิมมันก็เป็นป่าปือมันมีไอสารอาหารอยู่แล้ว
ถูกครับมันมีเศษหญ้าแห้งนู่นนี่นั่นอยู่แล้วโดยที่ผมไม่ต้องพลิกพื้นเลย
เพื่อเออเออเออ
ไม่ต้องมาไถมานู่นนี่ก็มุดตัดหญ้านู่นนี่นั่นเสร็จแล้วผมก็อ่ะมาขุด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 หลุมปลูกก็แค่นั้นเอง อ่ะ
โอ้โหแน่นอนเลย
ทุกอย่างก็
ใช้ได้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 
ไม่ได้อะไรมากมายนะเสียเพียงแต่ว่าเรา
เออเออ
หลังจากนั้นเราต้องบริหารจัดการ
อ่า
ให้มันดีต้องมีเป้าหมายวางเป้าไว้ว่าเฮ้ย
อ่า
ภายใน เดือน2 เดือน3 เดือนผมจะมีเป้าหมายผมวางเป้าหมายผมไว้ตลอดนะ
อืมอืม
แล้วเราทำให้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้แล้วมันก็เป็นผลสำเร็จ
เอาอย่างนี้ล็อตนี้ล็อตนี้เราจะออกเมื่อไหร่ล็อตเนี้ยประมาณ
เนี่ยครับสิ้นเดือนนี้เนี่ยกลางเดือนนี้ทยอยออกแล้วครับถ้าเดินทยอยเก็บแล้วอันนี้ก็เก็บส่งลูกค้าแล้วตอนนี้ก็คือเก็บส่งลูกค้าอยู่
อืม อืม
นี่ครับตอนนี้ก็เก็บส่งลูกค้าไปอยู่
ก็ พี่น้องนะฮะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมีข่าว จากเฟซของบุญชูและเดี๋ยวฝั่งผมเดี๋ยวผมจะไปประชาสัมพันธ์ช่วยเพื่อน
นี่
ว่าสิ้นเดือนน่าจะโอเคแล้วล่ะน่าจะออกได้แล้ว
อันนี้เอาไปฝากเจ๊ยายหน่อย
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ก็ ให้ไม่เยอะนะ
จ้าไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เพราะ อย่างที่บอกถ้าให้เยอะเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวกัน
เราไม่คิดถึงกัน
ครับพี่น้องวันนี้ก็ ยินดีกับเพื่อนด้วยวันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วเกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ย
ยังอีกเยอะระยะทางอีกยาวไกลอยู่
โอเคโอเคเดี๋ ยวยังไง ก็ให้เจริญเจริญต่อไปรวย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 ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณมากครับที่แวะมา โหโดยไม่ได้มั่นหมายกันเลยผมก็เพิ่ง
ผมไม่ได้มันไว้ก็บอกแต่ในเฟซเว้ยจะมาหากันอยู่
แล้วเราก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ไม่ได้นู่นนี่นั่นเลยเช้ามาก็เนี่ย
<laughs>
มาลุยหอย
โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ